สวัสดีครับ วันนี้นักบินเมืองช้างพาเพื่อนๆมาบินเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกอำเภอศรีขอรภูมิ เพื่อมาชมทะเลแหวก สันดอนที่โผล่พ้นน้ำทอดยาวเป็นทางไปที่กลางน้ำสีฟ้า ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดังถึงกับออกข่าวทีวี และสื่อโซเชียลมีเดียหลายๆช่องทางกันเลยครับ จากการที่ได้มาเห็นด้วยตาแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าสวยงามแปลกตามากๆครับ ด้านล่างเนี่ยประชาชนต่างพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวเล่นน้ำกันสนุกสนาน และก็มีพ่อค้าแม่ค้าถือโอกาสมาขายของกินต่างๆ รวมไปถึงให้เช่าอุปกรณ์เครื่องเล่นทางน้ำ ห่วงยางเอ่ย แพเอ่ย มองจากข้างบนเนี่ยที่ด้านล่างเขาคลึกครื้นกันมากๆสำหรับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอศรีขอรภูมิที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ได้มาบินที่ห้วยลำพอกเป็นครั้งแรกก็ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆครับสำหรับบรรยากาศของที่นี่เราบินดูรอบๆอ่างเก็บน้ำก็พบว่ากำลังพัฒนากันยกใหญ่เลยครับทั้งตัวสันดินที่ดูเหมือนว่าจะเป็นถนนรอบๆอ่างเก็บน้ำรวมไปถึงลานดินขนาดกว้างใหญ่ซึ่งรถขุดกำลังทำงานกันอยู่เลยครับ ในส่วนพื้นที่ที่กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยมีขนาดพื้นที่แค่ส่วนหนึ่งของทั้งตัวอ่างเก็บน้ำเองนะครับอนาคตเนี่ยถ้าได้รับการพัฒนาอย่างเต็มพื้นที่แล้วที่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกแห่งนี้คงจะเป็นสถานที่ที่สวยงามและน่ามาเที่ยวมากๆครับ ไหนๆวันนี้ก็มาบินที่อำเภอศรีขอรภูมิเป็นครั้งแรกก็ขอบินเข้าไปเที่ยวชมในตัวเมืองกันหน่อยครับ สำหรับอำเภอศรีขอรภูมินั้นอยู่ห่างจากอำเภอเมืองสุรินทร์ประมาณสามสิบกิโลครับในอดีตเนี่ยเราต้องเดินทางมาทำงานที่นี่เกือบๆจะทุกวันแต่ก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วครับซึ่งศรีขอรภูมิในวันนี้ดูเปลี่ยนไปมากครับทั้งถนนหนทางรวมไปถึงตึกรามบ้านช่องที่ขึ้นเต็มไปหมดถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอทางผ่านที่มีความเจริญไม่แพ้ในตัวเมืองสุรินทร์เลยครับ
ใจความสุขนั้นที่ฉันเฝ้าตามหา อยู่บนฟ้าที่ฉันลอยลอยเล่นลม สุขที่แท้ที่ต้องการได้มาชื่นชมให้มันสมที่รอคอยมานานแสนนาน อยากให้เธอได้มาเห็นเส้นขอบฟ้าที่สวยงามเพลินตาสุดแสนไกล นกตัวน้อยจะลาเล่นลมสุขสมใจบินไปที่ใดก็ตามแต่
บินเที่ยวชมเมืองกันพอประมาณ ได้เวลาบินกลับไปที่ห้วยลำพอกแล้วครับ การได้มาบินที่ห้วยลำพอกในครั้งนี้ ถือว่ามีความสุขมากๆครับ น่าอิจฉาคนที่อยู่ในละแวกนี้ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และกว้างใหญ่ขนาดนี้อยู่ใกล้ๆบ้าน ต้องคอยติดตามกันนะครับ ว่าเมื่อพัฒนาเสร็จแล้วจะสวยงามมากขนาดไหน สำหรับวันนี้นักบินเมืองช้างต้องลากันไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
มันสมที่รอคอยมานานแสนนานแสนนาน